เราอยู่ในเกม
โอเคมาดูกัน
<laughs> มา เอ้ย รู้ละใครเป็นนะคุณ
หยุด
เธอ
หยุดหยุด
ฉันรู้แล้วคุณ
ง่ายๆนี่เป็น
เธอเอาเข้ากระเป๋าใช่ไหม อ๋อทำไม งั้นไปหมายความว่า
เออจำได้ ตาที่แล้วโคตรสนุกเลยอะเราแอบเราแอบมีดไว้ในกระเป๋าของเราแล้วมินดี้ไม่เห็นแล้วตอนสามสิบวิสุดท้ายเราฆ่ามินดี้อะเนาะใช่ปะโคตรสนุกเลยเนาะตาที่แล้วอะ
โอ
โคตร้ขำเลยเนาะใช่มินดี้
เออเธอแบบ
แบบเราอย่างน้อยเราก็เก็บเหรียญกระเป๋าเต็ม ถึงแม้คนน้อยจะได้ เอ็กซ์ พี น้อยแต่ว่าเราเน้นเก็บเงินเนาะมินดี้
อืมแต่ตอนเนี้ย
แถมเรามีเซิร์ฟเป็นวี
ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วอะ
มัน
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ในตึกไอห้องอาจารย์ประชุมแน่เลย เฮ้ยมีอยู่จริงด้วย ยิง ใครอีกด้านหนึ่ง มินดี้กลับกลับไปอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง
ไม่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 
ไปอีกด้านหนึ่งมินดี้มันจะแคมป์ มันจะหลอกล่อมันเย้เย้เย้
แต่มันก็จะเดินมานะคุณ
มันมาแล้วมินดี้ เข้าไปดิ
เธอหยุดเธอจะเอา
เธอเข้าไปเธอยิงมันเลย
แล้วมันอยู่ไหน
ตรงนี้มินดี้
ฉันคือแบบ
นบนบนบ camping camper
แคมแคมแคม
เธอเข้าไปยิงมันเลย สมมติเข้าไปยิงมันเลย เข้าไปขยาย first person เลยเดี๋ยวเราค่อยหลอกล่อ
เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไหนอะ
Hey you sir เข้ามาในห้องเร็วไปดิ เข้ามาเร็วในห้องเร็ว You You had your chance. You fucked up. That moment เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยมินดี้อยู่อย่างนี้มันจะไปตลอด เข้าไปยิงมัน ต่อยิง หยุดรอ precise moment รอ precise moment มินดี้
งงมากเลย
เธอเข้าไปเลยมินดี้ เข้าไปเลยตายก็ตายไป bro เรานึกว่าเธอจะกระโดดไปที่อื่นอีกอะ
เอ้าก็เธอบอกว่าเข้าไปเลยอ่ะแล้วฉันก็ติดอ่ะ
<laughs> ติดไปลิตโต้ปิวไง
โอเค
ให้มันมีปุ่มกากบาทได้
ดูเวลเขาดิ เออไม่ห่างกับเธออ่ะ
Yeah.
เวลเขา เออเวลเขาเยอะกว่าเราแต่ฉันนะนี่มาเลือก map เร็วมาเลือก map เร็ว
อุ้ยเรื่องนั้นนั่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 น
Beach Resort บรมันได้เงินเยอะกว่าในสระว่ายน้ำ
เจ๋ง
เอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็เหมาะกับที่หนึ่งวิหนึ่งนะ อ้าวหนึ่ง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 
เออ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 
Random เราน่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือ
อะ อะอะอะ
Beach Resort
มันเต้นอะ
มันจะเป็นบ้าน ว่าละบ้าน เอ้าอ๋อ Beach Resort
ฉันก็ต้องได้เป็น
Damn bruh sheesh เออจริง เวลาเวลายิงยิงมันยิงมัน อย่าไม่นี่อย่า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 เออ run runner ตื้อตื้อ
ดูดูนะคุณดูดิ ฉันไม่ได้เป็น
ปิ้วปิ้ว ยิงมันเลยเราจะคอยเป็นกับดักไม่ให้มัน
อย่างแน่นอน อย่างแน่นอนฉันก็ต้องเป็นสิคะ
เรารู้ตั้งนานแล้วเนี่ยจริงเราจะมาด้วย
ไม่ไม่ใช่ว่าเราตายนะเว้ย ไม่ชอบอ่ะมันยิงช้ามากเลยอ่ะ
Let's go go
โดนได้ไง อ่ะ เล็งเกินอ่ะทุกคนเล็งมากเลยอ่ะเล็งเขาเล็งเก่งจังเลย
เออแบบ
ชนะทุกตาเลยแย่เขาฟาร์มพวกเราอ่ะ
เออฟาร์มเงินให้ได้เถอะ ดู emotes ดิเอ้ย emotes ดิมดิ emote emote อะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ไม่ชอบ new base
อีโมทอะไรวะอ๋อนี่
im
เงินเรามีอยู่เลยเลยเยอะเลย ฉันอยากซื้ออีท่าเนี้ยมาก
ห้ามดูหน้าจอกันนั้นด้วย
เออ ได้เลย
มันมีเหลืองเหรอ
ลองแต่ ห้ามดูหน้าจอซึ่งกันและกัน
เละ เชีย
ฉันไม่เชื่อใจ
เธอได้ปืนปะ เธอมีปืนป่ะมันดิ
ไม่ ทำไม ทำไมอ่ะ
ยิงมันดิ
ฉันไม่มีปืน
โกหกเหรอ
ดูนี่นะ
อืม เด้มเด้ เก็บเงินเปล่า
แล้วคงหยดขลัง
อะไร เธอก็คิดว่ามันแปลกๆป่ะว่ามี innocent อยู่สองคนในเซิร์ฟที่มีอยู่สามคน คิดว่ามันแปลกๆว่า ไม่เมื่อกี้เราโดนเกียร์ของเธอแล้วเด้ Not gonna lie.
เธอแย่
Got
เห็นไหม
cooked. Not gonna lie, got cooked. แล้วตอนนี้เราต้องการ ball อะ beach ball ใครเก็บ beach ball เยอะเกินนะ แล้วก็ได้ฆ่าเธออะ
เธอไม่อยู่ในกลุ่มนี้
ทำอะไรอ่ะเด้
มันอะไรอะเขาพูด ว่า
Please don't be mad at me, bro. ใครจะ rage quit วะ
นับ
เขาสแปมในแชทอะมินเด้เขาสแปมในแชทอะ เขาสแปมในแชทสแปมเมอร์
ไม่เป็นไรเราจะฟาร์มกับคนนี้ได้แหละเพราะว่าฉันจะฟาร์มกับใคร
เราไม่ได้จะฟาร์มหรอกมินเด้เราจะหนึ่งไว้หนึ่ง ได้เรื่องเชื่อเราเราไม่เป็น murder แนะนำนะให้ถอยห่างจากทุกคน นี่มี innocent สองคนได้ยังไงมันต้องมีแค่หนึ่งคนยิงมันเลยดิ
บอกแล้ว
No.
เนี่ยขยายเป็นตัวปัญหาอย่างแน่นอน
โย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 
แย่มากเลยอะ แล้วตายเลยโอ๊ย Oh my gosh. โบซี่
ซื้อทัดดิออมพิซซ่าดิคลาสสิกอะซื้อดิพิซซ่า ใช้ดิ พิซซ่าใช้ดิ <coughs> Bro just got scammed.
เออฉันได้ในอ่าง ทำเป็น innocent เก่งๆ
ก็เป็น ดูหน่อย
ก็ ฉันรู้ละเนื้อดู
นี่มันมีอยู่ สี่คนในเซิร์ฟ
สี่คนอะไรแค่สามคนเองไงบ้างเนาะ
ดูเซิร์ฟดิ เห็นตรงบ้านที่มันมีคนเริ่มชื่อเริ่มต้นด้วย F ป่ะเห็นป่ะ เปล่า
แล้วทำไมคนอื่นมาเป็นแบบนี้ฉันรู้
ไม่
เธอน่าจะเป็นเชอรี่ป่ะ เออใช่
Bro เราไม่มีปืนด้วยซ้ำ Bro, you gotta trust me, bro.
อย่าตามลงมาได้ไหม
เรื่องอีโมเราดิ
อย่าเออ เออแต่อย่าตามลงมาได้ไหมอ่ะขอร้อง
เราไม่ได้ตามเราต้องการเก็บ those beach ball ถือแล้วมันมีเสียงพิซซ่าป่ะ ตอนเริ่มถือ มีป่ะ
ไม่มี เยี่ยมมาก อี บอกแล้วบอกแล้วไม่เชื่อ
มันก็ challenging เท่าไหร่วะ
เกมีปะล่ะเกมีเออ เพื่อนยิงมันเลยเพื่อนยิงเออ เพื่อนยิงไปแล้ว
I didn't, bro. Not gonna lie.
ยิงมันเลยเว้ยยิงมันเลย เธอตายแน่
Spam F bombs in the chat.
เอาเข้ามาดิมาดิฉันหนี
Bro runner, bro runner, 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 runner. Bro มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่ข้างบนเนี่ยมัน มาละ
No, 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 no.
เธอมาละเธอมาแล้วเธอมาแล้ว
Thanks for those free things, but I'm not interested.
เอาคง
โอเคต้องการเงินโอเคเสร็จละ มาละ มาละ ตึงโฮ เฮยฮอ อืมอืมอื
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ม
เอาแล้วเพื่อนหายไปไหนวะ
อืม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  อืม เออ
Don't mad at me อ่ะ ไม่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  ไม่ ไม่ ไม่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 
Forgot those flash. ฮ่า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 
เราคงหยดเป็นตัวร้าย แย่มากเลยอะเธอ ทำไมเวลามันเร็วจังเลยอะผ่านไปเร็วมาก
Don't know, don't care.
แล้วคุง อีไหน โอ้ยนะคุงอย่า ไอ้ท่านั้นของฉันหายไปไหนเนี่ย มันเริ่มหายไปแล้วท่าของฉันน่ะ ตอนแรกมันอยู่มีอยู่หนึ่งสองสามเออ มันมีอยู่ห้าอันแล้วมันหายไปไหนหมดเนี่ย เออ ฉันรู้ละค่ะเป็น เธอ ใช่ไหม
เราเป็นยังไง เธอเป็นมากกว่า เป็นเหรอนี่
รู้ได้ไง
<laughs> ดี้ดี้ยิงแล้วเชื่อแล้ว
ไม่ ฉันรู้เธอจะตายไปหาฉัน
<laughs> เรียกว่าคาร์มาเออ ชุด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 
ทุกคนช่วยเราด้วย มันจะยอมไหมฉัน
อย่าสแปมยิงดิรอให้มันแบบโดนแบบก่อน กระโดดมันยิ่งง่ายนะ ไม่ต้องกระโดด เลง
อย่ามา
มาแล้วมันดีมันคือสไลเดอร์แล้วสไลเดอร์หนีก่อนไม่ต้อง ยิงเลย เดี๋ยวไปชื่อบรู
เอ้ยฉันเป็น sheriff ไม่เก่งอ่ะ เขาบอกว่าเบรก บาย
เจอกันในพีหน้านะทุกคน บ๊ายบาย
บายบายเขารีบไปแล้ว บายบาย